สีประจำชาติของพวกเขาเนี่ยมันก็คือเสื้อเหลืองกางเกงดำนะครับแต่วันนี้พวกเขาเลือกที่จะสวมชุดขาวถุงเท้า
ครับ ขาเลยครับ ปริยาครับเปิดฟรีคิกจังหวะนี้พักได้ครับเจนรบ
เอาครับ
พลิกแล้ว
เจนรบจ่ายต่อมาพลิกแล้วโอ้คุณตัดสินว่าไงครับไม่เป่าครับโอ้โหไทยเราโดนเกี่ยวล้มไปครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูภาพรีเพลย์แล้วครับนี่ครับ
แทงมา โอ้โห
ดูกันอีกครั้งครับ
ครับนี่ครับเจนรบพักบอลสวยนะครับลูกนี้แล้วเห็นพิธิวัฒน์เทงขึ้นมาครับแทงขึ้นมาหมุนหลบโอ้โหโดนเตะเลยครับโดยคนเดิมเลยครับหมายเลขสี่อดิบบินไซนูดินครับ
มุมนี้ชัดขึ้นโอ้โหอย่างนี้ยังไม่ให้จุดโทษครับกัปตันทีมของมาเลเซียครับอาดิฟนี่แหละครับ
โอ้โหชัดเจนครับ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหกรรมการทำท่าจะเป่าแล้วไม่เป่าครับ
เอาครับนี่ครับเป็นหนึ่งจังหวะที่ต้องได้พูดถึง
โอ้โหเอาแล้วครับ มาไทยเราตัดได้ วรวุฒิครับเปิดขึ้นไปดึงจังหวะได้ดีครับวรชิตวรชิตล็อกไปทีเปิดไปเจนรบเจนรบดึกยิงไม่เข้ากรอบครับมาจังหวะสับไกยิงด้วยซ้ายของเจนรบสำเภาดี
ดูครับจังหวะยิงเฉียวเสาไว้นิดเดียวครับ เจนลบลูกนี้หลอกมาครับล็อกเข้าซ้ายมา เลขหกครับซาฟาวีบินลาซิดครับ
ซาฟาวีครับโยนไปทางเสาสองไม่เข้ากรอบครับมงเหมือนไทยเราก็ไปบอกว่าน่าจะโดนมาเลเซียออกเองดูนะครับ
ดูเหมือนจะโดนเข่าเขาเองนะครับคนหม่งนะครับ
อืมครับดูมุมนี้น่าจะเห็นชัดเจนครับเนี่ยครับ
โอ้โดนเท้าเลยครับ
ไม่ได้โดนไทยเราสักนิดเลยครับ
เนี่ยโดนเท้าแมทธิวเดวี่ครับหม่งเอ็นโดนยืนดัก
โดนเท้าเขาเอง สลักครับโยนมาไม่ครับมงเช็ดโอ้โห super save ครับมาฮาซิดบินนาฟรีนะครับลอยตัวปัดไว้ได้ครับจากลูกโป่งของพิชาอุทราเกือบเป็นประตู
ครับโอ้ต้องชมเลยครับศศลักษณ์เปิดมาพิชาอุทามงยัดเสาแรกครับพุ่งปัดได้ครับฮาซิกบินนัสนี่เสียบจะเสียบคานอยู่แล้วครับ คือไม่ห่างตัวแกมากครับ เกือบครับ
โอ้โหมงสวยเซฟเยี่ยมครับ แล้วอ้าวลูกนี้คว้าน่าจะ แต่ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นการฟาวล์ด้วยนะครับอ่าลูกนี้น่าจะได้นะครับอย่างนี้
ไม่เป่าครับ ครับดูครับศศลักษณ์เปิดปั่นมาแล้วเขารับพลาดครับ
ครับครับ
บอลหลุดมือครับดูอีกทีครับมุมนี้อ้อไปโดนนพพลจังหวะสุดท้ายครับ
ครับ คือลูกอย่างนี้ผู้ตัดสินบางคนก็จะเป่าให้เป็นการฟาวล์ได้นะครับถือว่าไปโดนตัวผู้รักษาประตู
ใช่ครับ
โอ้โห ลุยไปได้ดีแล้วก็ยิงลูกนี้
โอ้โหเสียว
ใจร้อนไปหน่อยนะครับเพื่อนอยู่ข้างหน้าสองคนครับแต่เลือกยิงเองครับอาซาม ไหประโคนครับเป็นตัวเต็มมุมให้ไทยศศลักษณ์โยนโด่งมาอ้าวแล้วแล้วอ้าวชกบอลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห
เรียบร้อย
ไทยเราขึ้นนำครับลูกนี้โทษใครไม่ได้เลยครับฮาซิกครับผู้รักษาประตูมาเลเซียมูฮัมหมัดฮาซิกบินนาซีชกบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับไทยเราขึ้นนำเหลืออีกหกนาทีเศษในครึ่งแรกครับ หนึ่งศูนย์
เรียกว่าเข้าทางนะแบบนี้ดูอีกทีครับศศลักษณ์เปิดยาวเข้ามาเสาสองครับนี่ครับจะชกด้วยซ้ายครับฮาซิกบินนัสลี่ปรากฏว่าบอลมันปลิ้นนี่ครับดูครับชกด้วยซ้ายปลิ้นเข้าประตูไปเลยครับส่งไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับแบบนี้
โอ้โหโชคดีครับไทยเราได้ประตูนี้ครับนี่ครับชกด้วยเท้าซ้ายคือเราเห็นได้ว่า ลูกบอลเนี่ยมันก็ลื่นเป็นเพราะว่ามีฝนตกลงมาก่อนเกมสนามแฉะผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปครับ
ครับ ชกด้วยซ้ายขาให้พ้นครับนี่ครับกล้องจับมาที่พิธิวัฒน์คือวิ่งไปกดดันเหมือนจะหม่งนะครับ
ครับใช่ครับ
ไม่
แต่ลูกนี้ยังไงก็ต้องถือว่าเป็นโอนโกครับการทำเข้าประตูตัวเองของ
ใช่ครับเพราะชกเข้าประตูเองชัดเจนครับ
ฮาซิก เอาละครับเราช่วงชิงความได้เปรียบไว้ก่อนแล้วนะครับเราเปิดยาวขึ้นไปเจนรบเอาบอลลง โดนทางด้านมาเลเซียครับตัดเอากลับไป ลูกมาที่เซียเมอร์ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบของมาเลเซียครับลองยิงลูกนี้โอ้โห บอลเฉียดโคนเสาออกไปครับลูกยิงไกลของทางฝั่งคือซาฟาวีครับดูอีกครั้งครับ
นี่ครับดูจังหวะเพื่อนไหลมาซาฟาวีหมุนได้ซัดด้วยซ้ายครับนนท์นี่พุ่งสุดตัวเลยครับดูอีกครั้งครับมุมนี้ ยิงหนีสลิงคานมาครับแล้วบอลมันพุ่งดีครับพุ่งออก
เอาละครับเจนรบเจนรบเจนรบกระชากมาดีครับเจนรบเข้ามาในเขตโทษเจนรบไหลมาเจนรบแตะมายิงไม่ได้แตะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าครับโอ้โหทางด้านมาเลเซียสกัดได้จังหวะสุดท้ายครับโอ้โห
เจนลบ โอ้โห แม่ทีครับเจลบไถมาสวยแล้วลูกนี้ไถมาครับพยายามจะยิงโดนรั้งไว้ครับ เพื่อนได้ซัดมาครับจังหวะยิงอีกครั้งหนึ่งครับไม่เข้าครับ
น่าจะเป็นชานะครับที่เสาสองเนี่ยครับ
พยายามแตะครับ
ปั๊บ
น่าจะเป็นวรชิตไหมครับวรชิต
วรชิตครับวรชิตครับใช่ครับ
คือแตะดีนะครับครับล้นครับ
เนี่ยครับ บางจังหวะ ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบอีกครับ เราลองยิง
นี่ครับจังหวะศศลักษณ์บอกเขาเข้าซ้ายได้ขอส่องหน่อยครับบอลมันเฉียวหน้าปากประตูไปครับดูมุมนี้ครับจะเห็นชัดกว่าครับ
หักข้อมากไปหน่อย
โอ้โห
เอาละครับไหลได้สวยครับอาจจะได้ลุ้นอีกครั้งเลยครับ เจนรบเปิดเข้ามาแต่โอ้โหติดนิดเดียวครับมาเป็นโอกาสนะครับในเกมนี้
นี่ครับดูจังหวะที่วรชิตเกือบได้ยิงครับลูกนี้ครับ
คือก็ยิงได้นะครับแต่ไปติดอาดัมนอครับ
ครับคือต้องชมเจนรบเลยนะครับลากมาแล้วยิงคือพยายามจะยิงให้มันตรง
ปลานแตะต่อไปทีครับฮานาบลานมองเพื่อนแล้วโยนมาโยนมาลูกนี้บอลตกลงมา เป็นบอลของมาเลเซียอยู่ครับ เสียสวัสดโอ้โห บอลมันพุ่งเหินข้ามคานไปนิดเดียวนะครับลูกยิงของเสียสวาน
ครับต้องบอกว่าไปปล่อยจังหวะไม่ได้ครับแบบนี้นนท์ต้องโวยเพื่อนหน่อยครับ
โวย
ดูครับลูกนี้เขาโยนขึ้นมาครับมงต่อมาครับ สยาฟิกมาให้ซัสวานครับได้ส่องด้วยขวาดีครับบอลมันเหินดูมุมนี้นะเรียกว่าใกล้เคียงเหมือนกันครับดูครับไปเสาสอง
โอ้
นิดเดียวครับ
เสยคานหลุดสามเหลี่ยมไปนิดเดียวนะครับ
นี่ นี่นนท์ก็พุ่งสุดมือแล้วนะครับ
ครับ คือถ้าตับได้อีกหนึ่งสมัยครับสามสมัยติดต่อกันและเป็นสมัยที่หกของทีมชาติไทยครับ
ครับ
มาเลเซียถึงตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาก็ไม่ได้ดีพอที่จะเป็นแชมป์จริงๆครับ
ใช่ครับก็ต้องเรียกว่าคนนี้ที่จะนอนไม่หลับนะครับเพราะว่า
ครับ
ฮาซิกนี่ คือทำได้ดีตลอดเกมนะครับมีช็อตเดียวเลยครับไปชกลูกเตะมุมในนาทีสามสิบเก้าแล้วก็ เข้าประตูตัวเองไป